สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว แขมาแล้ว วันนี้จะมาทำเมนูที่หลายๆ คนเรียกร้องนะคะ ประมาณสองคน <laughs> บอกแขทำให้ดูอีกหน่อยว่าซั่น ประมาณสองคนที่เรียกร้องมาเนาะ เมนูไชโป๊หวานผัดไข่ค่ะ เมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ที่ทำง่ายก็คือจะไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะคะพี่ๆ ถ้าบางคนไม่ชอบเค็มมากนะคะ ก็เอาไชโป๊หวานไปล้างน้ำเปล่าออกก็ได้นะคะ ล้างน้ำเปล่าออกสักหนึ่งน้ำเนาะ แล้วก็บีบน้ำออกให้หมดนะคะ แต่สำหรับน้องแขคือไม่ได้ล้างน้ำเปล่านะคะ ก็คือผัดเลยเนาะ เจียวหอมแดงให้หอมนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่ ไข่ก็ตามชอบเลยนะคะ ว่าจะใส่กี่ฟองเนาะ ใครชอบกี่ฟองก็ใส่ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ไชโป๊หวานลงไปผัดเลยค่ะ ผัดไข่พอสุกนะคะ แล้วก็ตามด้วยไชโป๊หวานเนาะ มีหลายๆ คนถามน้องแขมาด้วยนะคะ ว่าซื้อได้ที่ไหนเนาะ น้องแขซื้อจากตลาดนัดนะคะ ในห้างสรรพสินค้าก็น่าจะมีเนาะ แต่อันนี้ซื้อในตลาดนัดนะคะ เอาไปทำยำก็ได้นะคะ ยำไชโป๊หวานได้ ผัดไข่ได้เนาะ ปรุงรสแค่ใส่ผงวิเศษสักหน่อยหนึ่งนะคะ แค่นี้เนาะ ใส่แค่นี้นะคะพี่ๆ ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มนะคะ ใส่แค่ผงวิเศษนิดเดียวเนาะ ผงนัวเนาะนิดนึง ถือว่าใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ ผัดให้มีกลิ่นไหม้นิดนึงค่ะ ถ้าเป็นกระทะเหล็กก็จะหอมนะคะ หอมกว่านี้เนาะ มันจะได้กลิ่นไหม้เร็วขึ้นนะคะ แต่อันนี้น้องแขใช้เทฟลอนผัดเนาะ ก็จะผัดให้ไชโป๊หวานไหม้นิดนึงค่ะ ถ้าเราผัดกระทะเหล็กนี่จะไหม้ไวมากนะคะ แล้วก็ได้กลิ่นหอมของกระทะไหม้เนาะ ทำง่ายนะคะ ทานกับข้าวต้มข้าวสวยได้หมดเลยเนาะ ทิ้งไว้แป๊บนึงนะคะ ให้ไชโป๊มีความไหม้เนาะ พอไหม้นิดๆ จะได้หอมๆ นะคะ ได้ที่แล้วค่ะ นี่ค่ะ จะได้ความไหม้นิดๆ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จะได้ความหอมกลิ่นไหม้นิดๆ ค่ะ เป็นอันได้ที่แล้ว พร้อมเสิร์ฟจ้า ไชโป๊หวานผัดไข่ ทำง่ายอร่อยด้วยค่ะ ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ไชโป๊หวานผัดไข่ อร่อยอร่อยเลยค่ะ ร้อนๆ เลย ทำง่ายอร่อยด้วย นี่ค่ะ ผัดให้มีกลิ่นไหม้นิดๆ ตักข้าวสวยมาเลยค่ะ ใครยังไม่ทานข้าวเนาะ เป็นอายทวนๆ ควันฉุยเนาะ ควันฉุยหรือว่าอายทวนๆ หอมๆ เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูอร่อยๆ จากครัวหน้าบ้าน คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ